เอาปลาเอาปลาค่ะ เอาปลา เพิ่งจะปล่อยไปประมาณสองเดือน
ไม่ใช่นี่ปลานิล
เหรอจะเอาปลานิลเหรอได้ยินเหรอ
ปลาดุกแน่
ปลาดุกนี่
ปลาดุกมันยังไม่ใหญ่ปลาดุกนี่
ปลาดุกเด็กๆอันนี้ทำอะไรก่อน
เดี๋ยวจะได้ปลาดุกก่อน ไม่แน่นะอาจจะได้
บอกท่านผู้ชมนะวันนี้จะตกปลาครั้งแรก
ตกปลาอะไร
นี่ เขาเรียกว่าเอาแนงเหรอนี่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร ปล่อยแนง นี่เราไปซื้อมาใหม่ๆสดๆเลยนะทุกคนนี่เราซื้อมาในราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันจาร์ด
บาท หนึ่งหมื่นบาท
ก็เท่ากับประมาณร้อยสามสิบบาทได้อยู่ปะ
อันนี้มาจากไทยนะ
นี่มาจากไทยเหรอ
ใช่
ประมาณร้อยสามสิบร้อยกว่าบาทนี่แหละ
ที่ไทยเขาขายราคากี่บาทถาม เอฟ ซี หน่อย
ไม่รู้ค่ะคอมเมนต์กันมาได้นะ นี่ดู ถือว่าโอเคเนาะถ้าให้เราทำเราก็ทำไม่เป็นหรอกเนี่ย ดีๆเขามีเครื่องทำเครื่องผลิตมันเนาะ ตึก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 มันเป็นอะไร ดี ไอ วาย มัดกับไม้ กับหนองหัวใจ
วิธีดักปลาของเรา
ที่ดักปะ เอาให้แน่นะทุกคนวันนี้ ทุกคนคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะอุ๊ยหมักน้อยกะลาตั้งเหนือออก ออกลูกแล้วนี่ไงข้างบนตรงหัว นุ่นนุ่นก็ออกแล้วจะต้องไปปลุกแล้วเนี่ย อุ้ยนี่รากมันแค่อยู่ตรงนี้แล้วลูกมันไปอยู่ข้างบนโอ้ย
นะตั้งตักตั้งนั่นตาก็เยอะๆเต้าอ่ะ ผักข้างหน้าตั้งเนี่ยเต้า
มั่วแหละ ตาก็เย่าโย่มันติดเลยเป็นโห่มัน
ติดเหมือนกันหนาว
เออมันเป็นโห่เหมือนกันก็เย่าน่ะ โอ้ยลงข้าวเราเสร็จแล้ว กดไลค์กดแชร์
แช่กด กดไลค์กดแช่
เอ้ารอก่อนรอก่อนรอก่อน อย่าเพิ่งส่งเสียงดังค่ะ เจ้าอย่าเพิ่งส่งเสียงดังค่ะ อุ๊ย ทำยังไง ลุ้นค่ะมาดูคนเอาปลามือใหม่
ไม่ใช่มือใหม่
มือใหม่
อันนี้อาชีพ
อันนี้มืออาชีพอันนี้ตะข่ายอะไรเนี่ยดูเอามาใส่อะไรเนี่ย
เอาตรงนี้ออก
อุ๊ย
ดอกนี้ของ ดอกนี้
มาเอาเงียบไป
จับตรงนี้จับตรงนี้ตรงนี้นะมามาอยู่ตั้งนี้
เออ อย่าให้ลื่นนะระวังมือนะ มันมีพีระมิดนั่นที่นั้น หลบไปอีกนิดนึง เออ
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวเอาว่า
เออ แค่นั้นเหรอ นางแปลงละลุ้นจังเลยทุกคน วันนี้เราจะเอาปลานิลฮะ
ไม้ไม้เหรอ ไม้
ไม้นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ นี่
เราต้องไล่ปลามา
เฮ้อ มาสิมา มาสอบประเทศหรือ ใจว่ามิวงอ่ะประเทศไหน
อ่าไม่ยุ่งเลยหรอ
อุ๊ย
เรียกดิเรียกปลาดิ
น้องปลาจุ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 มาเร็วมาเร็วจุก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  เขาว่าเอาเสื้ออันเป็นอันเป็นบุดเอาฟุบเอานั่นเป็นห้องอย่างนั้นแนงอันละสองนั่นเป็นห้องอย่างนั้นเฮ้
ได้นะเหียเนี่ยดีกินหมองเจ้าเป็นใจเหียนี่หรอโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อย
อุ้ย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 เรียบร้อย
ต้องเอาเยอะกว่านี้เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัว
เรียบร้อยเรียบร้อย
จะจะเป็นปลาอะไรลุ้นกันนะ
โอ้โอ้มันมันจับแล้วเร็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 วเอาสิทำไมไม่เอาล่ะ
โอ้มัน เดี๋ยวก่อนให้มันเดินเยอะๆกว่านี้ก่อน
รีบมารีบมาพวกเจ้า อะไรอะอะไรอะ
ญาหลายตัวแกว่านั่นนะเนี่ยเนี่ยเขาเนี่ย โอ้ญาเนี่ยมาละเสา
ว้าตัวเดียว
อ่าเลยตัวเดียวแก
ห้องมากกันเลยห้องมากกันเลยมันได้ห้องมากกันเลย
เอาใหญ่อยู่อย่ามาหานิ้วเย้า
มือ
ไปมาหานี่เปล่า
เออ แนงเนี้ยไปทางแนงเนี้ย
มาทางสูงถูกไหม
โอ้
เนียงหรือไงเออถึงที่นั่นกี่กา
ตัวที่นั่งกี่ก้าดึงดูดึงดู
ไปกองมา
เออฮานี่โอโล
อันนี้ดู
<laughs> ตัวเดียว
เอาสูงเนี่ยตั้งนั่นตั้งยาวในขึ้นเนาะ
<laughs> เอาแท้เอาแท้เอาแท้น้องปลาจุจุจุ
แต่ มันจ้า อันกล้องมันต้องกับแถวใต้คุณเหรอ
ใจอะ
หมักความมันนักอ่ะ
เออ
นักเสือ
มันหลดเป็นสายเลขกันเนาะ
เป็นเด็กนะ
อืมตายกันแหละต้องดอกเล็กกว้างปันเล่นเนาะ
คือมันนักอินเนาะ
อืมจงขอดใจฉันนั่นบอกยังมาเต้ยหล่ะหมดตามันไกลแก่แก่อยู่ที่นั่นขึ้นได้
กาละมาเตอ
อ่ะ
เลี้ยงกาย่ำมาเตอ
มาเด้อ
มีเฮินมันมีเฮิน
มันได้แย่เหมือนว่าเรานั่งที่เนี่ยสามารถนั่งรถของตัว
วันนี้วันนี้เราจะได้น้องปลาแล้วได้แล้วหนึ่งตัวนะทุกคนลุ้นมากเลยวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะกิจกรรมของเรานะคะก็วันว่างๆของเรานะคะเรานะคะไปซื้อแนงตัวนี้ที่ในตลาดมานะคะเออก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละนะคะเพราะว่าเราทำไม่เป็นเราต้องไปซื้อเขามานะคะแล้วก็คือเรามีหนองเล็กๆที่ที่หลังบ้านนะคะก็คือสามารถเป็นอาหารของพวกเราได้น้องปลาเนี่ยมันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารให้กับมนุษย์อยู่แล้วนะคะไม่ว่ากันนะคะทุกคนเอ่อและรอดูอีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนและเราจะมาอัปเดตโคกหนองนาของเราว่าน้องปลาที่เราเอามาปล่อยเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะมันจะน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะคะทุกคนรอลุ้นนะคะเจ้าเขาว่ามันได้แค่ตัวเดียวเองให้ดูอีกรอบหนึ่งลุ้นมากเลย
ระวังระวังนะ
กำกำกำ หันหน้าเออเออใจว่าติหล่น
เออ จะได้ถ่ายปลาเหรอจะได้กี่ตัวเลยเหรอ อ่ะถ่ายที่นั่นอยู่ที่นั่นถ่ายมาหลอนพันนะ
ดูทีนี้ละหล่อหันชัดๆ
เออโอเค
เอาไปเลย จะได้กี่ตัว เอาให้ดูก่อน ไหนไหนว้ายปลาดุกใหญ่มาก
อืม
ว้ายแม่ปลาดุกเขาเยอะๆใหญ่ๆนี่
ใช่เหรอ
ใจเออปลาลูกสวนเลย โอ้ปลาลามาปลาลูกอะมัวเนอะ
ปลาลำปลาลำ
ปลาลามา
อืม ปลาลำปลาลำ
มันมายังไงเนี่ย
ปลาลำนะเสาเนี่ย
เอาไหนบอกว่าได้เยอะๆแต่ตัวเดียวล่ะปลาลำปลากรอบยาเนี่ย
ปลาโกเออไม่ใช่ปลาลำนะ
ปลากรอบอะใครเอามาปล่อยแล้วเนี่ย
ปล่อยไว้ทางเงิน ปล่อยไว้ทางเงินนะ
ให้มันใหญ่อีกเหรอ
อืม
วู้ โอ้ปลาล้ำ
ค้างที่ปากมันเลยเว้ย
เอาเอาไปไหน ไม่ปล่อยเหรอ เอาไปเลย
ปลาลำเว้ย
แล้ว มาเลย
ฮะ
ปลาลำเว้ย
ปลาล้ำ
เออ
ฮาวนางแปงยังไม่ดูปลา ทุกชนิดที่มันอยู่นี่ยังไม่รู้จักชื่อเลยค่ะท่านผู้ชมเฮ้ยตรงนี้มันเยอะๆเนี่ยมันกิน
ปลา ปลาในปีไปดูไหนปลาไหน
อาหารเนี่ย
ปลาไทยในปีไปดูไหนอาหาร
พี่เออแม่พ่ออะ
พอแล้ว
เราจะไปขายหมูแล้ววันนี้
ตั้งไว้นี่เลยเดี๋ยวค่อยมาเอา
เออเอาตั้งไว้เลย มันเป็นแค่ที่บ้านเราเอง ลักกี้ลักกี้มันมองน้องเปอร์ จะไปถ่ายลักกี้ก่อน อุ๊ย ทำอะไร ทำอะไรบอกมาสิ ลักกี้มึงทำอะไรบอกมาสิบอกมาสิบอกมาสิ
ปลาลำผมม้วนม้วนหน่อยมานั่นน่ะ
ลักกี้ แอบไปดูน้องปลาฉันเหรอ
ปีหนาเนาะ มันได้กินดีนะ
มันเลยกินอาหารกะ
ได้กินเดียวอันกินข้าวเหลือผักเหลือนี่มันเลี้ยงน่ะปีน่ะปลาไหนด้วย
เออ
ด้วยเนี่ยปลาลำ
ปลาลำเนี้ยนั่น ใหญ่แค่ละวะ
ปลาปลาเถื่อนปลาป่าได้เต้นะ
มันสามารถจากอะไรล่ะนะไม่เงียบได้ป่านนี้เนอะ
ปลาที่ไหนเบิ่นปล่อยมันมีมาก้อยงะ นี่ก็ปลานี่ก็ปีเนี่ย
พี่ออกตัง พอละไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหนองนาแล้วค่ะท่านผู้ชม วันนี้น้องแป้งจะไป
เปิ้นนี่มาเอาหมู
ขายน้องหมูก่อนใช่แล้วเขาจะมา เมื่อกี้คือลืมถ่ายเลยนะคะ เราวับมาที่หนองนาแล้วนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่า เรามาขายน้องหมูนี่สามตัวได้เกือบทั้งหมดก็คือเกือบหลายล้านมากเลยเกือบสี่ล้านอยู่นะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ก็อันนี้จะเป็นเงินแบงค์พม่านะคะ ให้ทุกคนดูเลยว่าการที่เราเลี้ยงเนี่ยมันมีกำไรไหมนะคะ ก็มีอยู่นะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงน้อยก็อาจจะได้น้อยนะคะ ถ้าหากว่าเราเลี้ยงเยอะมันก็จะได้เยอะนะคะ เอาที่กำลังเราไหวนะคะ การที่เราจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ มันก็มีทั้งเสี่ยงทั้งลุ้นทั้งมีความสุขนะคะ ก็ตอนนี้น้องแป้งนะคะ ก็เริ่มสร้างเริ่มอะไรเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นที่เลี้ยงน้องหมู ก่อนหน้านี้ที่น้องแป้งเลี้ยงไปประมาณสี่สิบกว่าตัวเนี่ย ตอนนั้นน่ะมันเป็นระบาดโรคระบาดนะคะ ก็อันนั้นน่ะขาดทุนเยอะเลยนะคะ ขาดทุนมากๆเลยนะคะ ก็ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะคะ มันคือ การลบ เอ้ยไม่ การแบบมันมีบวกบวกลบนะคะ เอ่อ ประมาณนั้นแหละนะคะ ก็เราก็ไม่ ไม่ถอย อืม มันคือบทเรียนนะคะ เราก็เลยต้องมา เลี้ยงต่อค่ะ ตอนนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ประมาณไปเกือบ สี่ เกือบห้าล้าน ตอนนี้ก็ได้เกือบสี่ล้าน อุ๊ย เกือบร้อย เกือบร้อยล้านอยู่นะคะ ทุกคน ใครที่ สร้างเกษตรกร ใครที่เป็น เอ่อ ผู้ที่ สู้ชีวิตอย่างนี้นะคะ ก็อย่าท้ออย่าถอยน้องแป้ง เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ท่านผู้ชมที่ดูน้องแป้งอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จงสู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ อย่างเช่นวันนี้น้องแป้งนะคะ เมื่อเราเห็น ผลแล้วว่าเรามี พอมีกำไรแล้วก็อันนี้คือความสุขเล็กๆน้อยๆของเราถึงแม้อาจจะไม่ได้เยอะนะคะ วันนี้ก็มาบอกความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมและคนที่ คิดสร้างอยู่นะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่ามีความสุขค่ะทุกคน นี่แต่ว่าตอนนี้อันนี้แค่เราเลี้ยงหมูนะ ไม่แน่ตอนถ้าเราเลี้ยงน้องปลาโตมาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วเนี่ย อาจจะไม่แน่เนาะ เออ อาจจะได้เห็นผลมากกว่านั้น หรือยังไงมีบวกลบไหมยังไงนะคะ ทุกคนต้องคอยดูและคอยเป็นกำลังใจคอย support ให้กับน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะ มันเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังโตและรู้สึกว่ากำลังสร้างตัวอย่างเนี้ย น้องแป้งรู้สึกว่าน้องแป้งนะคะ ก็ใกล้จะอายุเลขสามแล้ว คือถ้าเราไม่ลงมือทำในตอนนี้เนี่ยก็ เราจะสร้างเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เพื่ออนาคตของเราใช่ไหมคะ ก็น้องแป้งก็เลยแบบ มีเงินเล็กน้อยสักก้อนหนึ่งเล็กๆเงี้ยก็มาซื้อน้องหมูมาลงทุนทำคอกทำบ้านน้อยน้องหมูทำนู่นนี่นั่นนะคะ ก็หมดไปหลายตังค์อยู่นะคะ ทำคอกหมูนี้ไม่ใช่ว่า เอออยู่ดีๆเราไปเก็บอันนู้นอันนี้มาสร้างมันไม่ได้นะคะ ทุกคนเราต้องซื้อปูนซื้ออิฐซื้อเอ่อทั้ง เปิดแล้ว ทั้งอะไร สังกะสีด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องลงทุนนะคะ ถ้าหากคิดจุดตรงนั้นนะยังไม่ได้กำไรเลยเลี้ยงมาประมาณเกือบสองปีแล้วนะคะ ทุกคนก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ววันนี้เริ่มเห็น เนื้อเห็นตัวแล้วเริ่มเห็นกำไรแล้วนะคะ ทุกคนดีใจมากนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับน้องแป้งอยู่ที่บนหน้าจอนี้เลยนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมาก เดี๋ยวหลายคนจะถามคอมเมนต์กันว่าอันนี้ถ้าหากว่าตีเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อันนี้เกือบสี่ล้าน ตีไปง่ายๆเลย หนึ่งล้านก็หนึ่งหมื่นนะคะ หนึ่งล้านจัดก็เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อ่า ตอนนี้น้ำเงินเรทเงินของพม่านะคะ มันไม่อยู่นิ่ง มันมีขึ้นมีลงแล้วมัน มันไม่นิ่งค่ะ มันจะวิ่งตลอดเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าเรามาแลกนะคะ หนึ่งพัน บาท มันจะได้หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ประมาณนั้นเท่านั้นเองนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมี เอ่อ ต่ำลงมาอีกนิดนึง มันก็ประมาณนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาแบบเรทให้มันตายตัวไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันมีขึ้นมีลงอย่างเนี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้นเลย เอาตีไปง่ายๆนะคะ วันนี้ก็อัปเดตชีวิตประจำวันของน้องแป้งเพียงแค่เท่านี้นะคะ ทุกคน ดีใจมากนะคะ ก็ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวขอลาไปก่อน เอ้ย แอบไปนับเงินก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบงค์ห้าพันนะคะ ทุกคน ห้าพันจาร์ดของ เงินพม่าค่ะ ห้าพันจาร์ดนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นเงินแบงค์หนึ่งหมื่นค่ะ หนึ่งหมื่นก็เท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ ห้าพันก็เท่ากับห้าสิบนะคะ ประมาณนั้นเลย เอาตีง่ายๆไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจบคลิปแล้วค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย